วันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 นายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประชุมกลุ่มย่อย ครั้งที่ 2/2566 โดยมีนายอานนท์ จันทร์สุข คลังจังหวัดร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานระบบการคลัง ทำหน้าที่ฝ่ายเลขานุการ ติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เพื่อติดตามปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ซึ่งมีส่วนราชการในจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายลงทุน และเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีที่มีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด จำนวน 23 หน่วยงานเข้าร่วมประชุม แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 จำนวน 12 หน่วยงาน และกลุ่มที่ 2 จำนวน 11 หน่วยงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ประธานการประชุมได้ให้แนวทางในการดำเนินการ โดยให้ส่วนราชการเร่งรัดดำเนินการให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด และขอให้หัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ กำกับดูแลการดำเนินการของคู่สัญญาอย่างใกล้ชิด ให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในสัญญา โดยถือปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด